จิตวิญญาณนั้นเขาไม่ทราบว่าเขาเสียชีวิตใช่ไหมคะหลวงปู่
ไหน
ที่รถชนเขา
เขาไม่ทราบ จนกว่าการเวลาจะยาวนานจนมันค่อยผ่านพ้นไปมันก็จะลืมเรื่องนี้เขาจึงทราบว่าเขาตายแล้ว
ค่ะ
เขาพูดให้ฟังเมื่อกี้นั่นที่บอกว่า มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่บอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่เหมือนที่เราคิดไงมันจะล่องรอยของมันอยู่อย่างนั้น เพราะว่าที่ลงนรกได้เพราะเป็นครุกรรมที่ขึ้นสวรรค์ได้ก็เป็นครุกรรม ที่ไปพรหมโลกได้ก็เป็นครุกรรม นั่นแหละครุกรรมหมายถึง กรรมดีที่มันหนัก ไปพระนิพพานได้ก็กรรมดีที่มันหนัก คำว่าครุกรรมนี่นะครุกรรมนี่ไม่ใช่ว่าโอ้เป็นบาปหนักไม่ใช่นะ กรรมตัวนี้แยกเป็นสอง ใช่ไหมล่ะระหว่างกุศลและอกุศลกรรม กุศลกรรมกับอกุศลกรรมนะแล้วก็แยกเป็นสองปั๊บเลยนะ นั่นแหละ กรรมที่มันไม่สามารถที่จะตกนรกได้ง่ายๆที่บอกว่ามันจะเป็นพวกกลางๆอยู่เนี่ยมันมีเยอะ แต่พฤติกรรมนั้นนะคือเจตนาที่พระเจ้าพูดถึงครุกรรมนี่ก็จะมีฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ทำสังฆเภททำลายพระพุทธเจ้า นั่นแหละ แต่ว่าการฆ่าการธรรมดานี่มันยังยังอยู่นะ เพราะว่าพวกนี้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันมันจะต้องจองกันไป ส่วนนี้ก็ด้านนี้ที่ต้องตกนรกส่วนขึ้นมาแล้วมันต้องจองกันอยู่นั่นแหละ อย่าถือว่าเป็นครุกรรมนะไอ้คนเราคิดผิดนะ เหมือนที่ไอ้ เขาพูดถึงว่าพระที่หนองบัวลำพูนั่นน่ะที่บอกว่าอะไร อะไรยิโตจินหรืออะไรที่ว่านี่ ที่ว่าตัดคอตัวเองน่ะ
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
คิดโตจินหรืออะไร
ครับผม
กันค่ะ
นั่นลืมชื่อแล้ว
ครับไม่ได้ดูเลย
ที่เป็นการฆ่ากันในสมัยก่อนๆนั่นน่ะจะทำไว้ตัดคอตัวเองนั่นน่ะ นั่นแหละ เฮ้ยคนก็บอกว่านี่ฆ่าตัวเองตายเนี่ย ก็จะตกนรก เพราะทำปาณาติบาต ฆ่าตัวเอง จะตกนรกทันทีทันที แต่เมื่อพูดถึงตามหลักคำสอนแล้วมันยังเป็นละหูกรรมอยู่ ที่เป็นครุกรรมจริงคือฆ่าบิดาฆ่ามารดา นั่นแหละฆ่าพระอรหันต์ทำสังฆเภททำร้ายพระพุทธเจ้าจึงจะเป็นครุกรรมว่าไม่สามารถได้แม้ธรณีก็สูบได้ มันต้องเข้าใจอย่างนี้นะอันนั้นไม่สามารถเปลี่ยนเบี่ยงไปได้แล้ว ต้องอยู่ในโลกวิญญาณเห็นโลกวิญญาณให้มันชัดนะ มันแหละมันเป็นอุปนิสัยที่หลวงปู่เคยสร้างมาอย่างไงก็ยังไงก็ไม่ทราบเพราะมันมันเป็นตั้งแต่เป็นฆราวาสนะ นั่นแหละ ก็เหมือนกับ แกฆ่าตัวตายเนี่ยแกฆ่าตัวปั๊บนี่แต่แกเป็นคนดีอยู่เนี่ย นั่นแหละเกิดว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นวิบากกรรมของแกแกฆ่าตัวตายปั๊บ ฆ่าตัวตายเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นครุกรรมมันเป็นละหูกรรมอยู่นะ ถ้าคนอื่นตายเนี่ยก็ยังเป็นละหูกรรมอยู่นะยังไม่เป็นครุกรรม ถ้าว่าเป็นครุกรรมจริงๆจอมโจรองคุลิมานไม่สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้หรอก มันก็มีพระสูตรหมดลูกต้องแยกแยะมันถูกนะแต่จะมาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้พวกผีบ้ามัน มันมันเรียนไม่จบนะทั้งภาคปฏิบัติมันไม่ถึงมันอ่ะมันก็ไม่เห็นสิ่งนี้นะ มันก็เลยไปโมเมตอนนั้นไปน่ะ เพราะว่า ในพระสูตรนั้นมี ในพระสูตรนั้นมีแต่ว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ย ไอ้พระพุทธเจ้าไปปฏิสารีในป่าใช่ไหมแบบสอนให้พระนี่พิจารณาร่างกายให้เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นน่าเบื่อหน่ายก็พิจารณาไปพิจารณาไปก็เกิดความเบื่อหน่ายก็ฆ่าตัวเองตายก็มี จ้างลัทธิอื่นศาสนาอื่นที่เขากำลังจะมาเข้าปฏิวัติเพื่อบวชเป็น ไอ้ไอ้พระใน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 พุทธศาสนา ฆ่าตัวเองตายก็มีเอาไปนิโกนเชือดคอเองตัวเองตายก็มีเพราะความเบื่อหน่าย จ้างพวกไอ้นั่นแหละพวกเถรพวกอะไรฆ่าตัวเองตายเพราะความเบื่อหน่าย ใช่ไหมล่ะแต่ก็ไม่มีในบัญญัติว่าพระกลุ่มนั้นไปตกนรก มีแต่ว่าพระห้าห้าร้อยรูปนั้นที่ฆ่าตัวเองตายนั้นเป็นพระอรหันต์หมด หรือยังไง มันมันเกิดความเบื่อหน่ายนะมันไม่ได้ไปยึดอะไรนะ นั่นแหละก็เหมือนกับไอ้พระที่หนองบัวลำพูที่ฆ่าตัวเองตาย เพื่อเอาหัวเนี่ย เป็นพุทธบูชาปรารถนาพระปัจเจกพุทธเจ้ามันมีในพระสูตรอยู่ ตอนนี้เขาก็เลยว่าพระสูตรนั้นปลอม นี่พระสูตรนั้นปลอมอ่ะมันมีหลายครั้งแล้วในสมัยหลาย หลายรัชสมัยที่ผ่านมา อ่าจากรอแต่นั่นรอสามรอสี่ก็เป็นมารอห้าก็เป็นมาแล้วนะ ก็เรื่องกันนี่แหละได้พระสูตรนั้นก็เลยฆ่าตัวเองตายนี่แหละบางทีก็เผาตัวเองตาย อ่ามันก็มีใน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 ที่อันนี้ต่อมา เราก็เลยมาพิจารณาแต่ตอนดูเนี่ย ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ เจตนาเขาตอนนั้นเขาบอกว่าฆ่าตัวตายเนี่ยคือเป็นกรรมหนักต้องถูกนรกทันทีหรือเป็นเปรตเป็นอะไรก็ว่ากันไป รู้ได้ยังไงเพราะว่าจิตใจเขาไม่ได้ยึดเปรตนี่ ร่างกายมันแตกสลายไปแล้วแต่ใจเขายึดมุ่นโพธิญาณสมมุติเนี่ยปรารถนาโพธิญาณอย่างเงี้ยหรือปรารถนาเป็นพระปัจเจกเนี่ย เขามีความเชื่อขั้นสุดโต่งที่เรียกว่าขั้นปรมัตถ์ เอาเอาเอากายบูชามันก็มีหมดเนี่ยเพราะว่าการที่จะปรารถนา ระดับนั้นจะเหมือนเป็นพระเจ้าเนี่ยต้องต้องไอ้ทานลูกตานับเท่ากับดวงดาวในโลกในท้องฟ้า ต้องนับนะ ต้องทานดวงตาต้องนับดวงดาวมีมีกี่ลูก ดวงดาวแล้วเนี่ยจึงจะสามารถตรัสรู้โพธิญาณได้ ควักลูกหัวใจออกเป็นทานเนี่ยควักหัวใจออกเป็นทาน นับเท่ากับมะพร้าวในโลกมนุษย์ เอาเนื้อออกทานชั่งน้ำหนักเท่ากับแผ่นดิน ในโลกมนุษย์ เอาเลือดออกทานเท่ากับน้ำทั้งหมดในโลกมนุษย์ ดูลองคิดดู เมื่อครบสมบูรณ์เมื่อไหร่ค่อยตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้เลย
หลวงปู่เจ้าค่ะอย่างนี้คนปุถุชนก็เขาก็ไปไม่ถึงนะคะเขาคิดไปไม่ถึง
พอคิดไม่ถึงที่เขาก็เลยบอกว่าเห็นไหมล่ะไอ้อะไรมันอ้วกอ้วกไปได้เลยมันว่าถ้าตายอย่างนี้ฆ่าตัวตายแล้วไปเปลี่ยนรู้ได้ยังไงอ่ะ อย่างนั้นก็อย่างนั้นก็ค้านพระสูตรอีกใช่ไหมล่ะเออถ้าบอกว่าพระสูตรนั้นเป็นของปลอมแล้วทำไมจึงเอาไว้ในพุทธศาสนาล่ะคณะสงฆ์ทำไมจึงไม่ทำสังคายนาว่าพระสูตรนี้ไม่สมควรล่ะยกออกไปที่ ใช่ไหมล่ะเอาไว้ทำไมล่ะก็เรียนกันทุกคนเลย เราก็เลยมาพิจารณาแต่ตอนนี้เอ๊ะเขาถ้าเฉพาะเรียนไม่ถึงต้องภาวนา ภาวนาไปแล้วพอโอ้เข้าใจปั๊บเลย เพราะว่าจิตจะดิ่งไปดิ่งไปดิ่งไปอย่างนี้จิตมันจะ มันจะตัดสินปัญหาทิ้งทุกอย่างที่ขวางให้ที่อยู่ข้างๆด้านหลังและด้านหน้าก็จะพุ่งไปเลยมันไม่ได้สนใจเลยอ่ะมันจะพุ่งไปจุดเดียวนั้นแม้น ทุกข์ยากลำบากสละเป็นสละตายก็ถึงจุดนั้น ตอนนี้จิตจากจิตของบุคคลธรรมดาของเรามันก็จะค่อยปรับสภาพมัน มันจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเหมือนนักรบเลย ตอนนี้อาจหาละ ยังจะกล้าเขียนได้ไหมหนึ่ง เออทนอยู่เพื่อลูกโสเป็นโสตายนั่นน่ะ พอเขาต้นมะละกอมาปั๊บ มันไม่มีใบต้นมันก็ พวกแมลงกินมันน่ะใกล้จะโค่นแล้วแต่ลูกมันเยอะนั่นน่ะ เราก็ปั๊บเลยโอ้ นี่ เรามาอยู่นี่เพื่ออะไร ต้นมะละกอต้นเดียว เรามาอยู่นี่ทำไมเราจึงจึงไม่หนี ที่ไม่ใช่อุปนิสัยเราเราไม่อยากจะเป็นครูเป็นบาของใครทำไมเราจึงไม่หนี นี่แหละลูกหมายถึงลูกศิษย์ลูกหา ที่มาอยู่ด้วยล่ะ ตอนนี้แยกแยะ คนดีที่เป็นลูกศิษย์เรามันมีมากกว่าคนไม่ดีลูกต้องเข้าใจอย่างนี้ตอนนี้ นั่นแหละ ความไม่อยาก ก็ต้องอยู่ฝืน ฝืนอดฝืนทนดุด่าว่ากล่าวเขาคำพูดต่างๆก็ปรับขึ้นมาใหม่ แต่ที่ไม่ใช่อุปนิสัยเราอ่ะเพราะนิสัยหลวงปู่จริงทุกวันก็ไอ้ทั้งวันก็ไม่พูด มันไม่เคยด่าใครมีแต่ยิ้มแค่นั้นแหละนอกนั้นไม่มีนะนี่นิสัยใหม่นะนิสัยธรรมอย่าอย่ามาเอานิสัยพ่อนะนิสัยธรรมล้วนนะถ้าไม่มีไอ้พ่อนี่ก็อยู่กับลูกเป็นปกติลูกที่เยอะๆนั่นน่ะจะมีคนชั่ว ประมาณสักส่วนเดียว ปกติที่สู้ทุกอย่างเหมือนกันอีกสามส่วนจะเป็นคนดี เราก็เลยยึดเอาสามส่วนไว้อ่ะนั้นทนทนเพื่อลูกนั่นก็เลยให้ลูกเขียนเขียนไว้นั่นเลยน่ะ ทนอยู่เพื่อลูกโสเป็นโสตายนี่แหละเฮานี่ว่าก็ได้ทำนี่แล้วก็แขวนไว้คนมา หลวงปู่นี่ ต้นมะละกอต้นเดียวทำไมถ่ายมาโชว์อย่างเงี้ย มันมีเหตุอะไรน่ะคนเราคนละคนละอย่างนะ ของเรานี่อยู่ป่าอยู่เขานะลูกพ่อนี่ตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสแล้วเห็นอะไรนี่ต้องพิจารณาทั้งหมดเลยนะ จิตใจมันจะออกจากสิ่งนั้นได้ ถ้าไม่ภาวนาไอ้ถ้าไม่พิจารณามีแต่สมาธิดุนๆมันก็ไม่เข้าเฉยๆอยู่อ่ะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันก็ไม่มีดีอะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้แตกฉานในสภาวะธรรมในร่างกายของตัวเองมันก็ถอดถอนอาสวะไม่ได้ มันต้องรู้สภาวะตัวนี้ด้วยไม่ใช่ว่าสมาธิดุนดุน ถ้าสมาธิดุนดุนมันสามารถไปพระนิพพานได้ รูปฌานเสี่ยวรูปฌานสี่มันก็คงจะไปพระนิพพานได้แล้ว หรือว่าอย่างไรพวกฌานพวกญาณพวกสมาธิดุนดุนหรือพวกลงอัปปนาสมาธิอยู่ตลอดนี่เราก็ลงตลอดนี่ในฆราวาสนี่เราก็นึกว่าเราเป็นพระอรหันต์ที่เป็นฆราวาสโน่นน่ะเพราะมันไม่ได้คิดอะไรอ่ะ มันไม่นึกไม่ตึกไม่ตองไม่ปรุงไม่แต่งมันไม่มีความอยากอะไรมันหยุดเฉยๆเนี่ย นั่นแหละ มันอยู่ตอนนั้นใช่หรือไม่อาจจะว่า ใช่มันหยุดจริงๆตอนนั้นน่ะแต่ว่าเวลามันถอนออกมามันไม่หยุดอ่ะ ต้องรู้สภาวะความเป็นจริงช่วงที่มันถอนออกมาแล้วเนี่ยอย่างนั้นพระเจ้าก็คงจะเข้าพระนิพพานช่วงที่เข้าฌานเข้าสมาธิทำไมพระเจ้าจึงถอนออกมาให้เป็นปกติ ให้ปัญญาล้วนๆแหละ เราต้องเข้าใจตรงนี้นะก็แสดงว่าสมาธิต่างๆไม่สามารถเข้าสู่นิพพานได้อะ เพียงเป็นที่พัก เหมือนบ้านเหมือนเรือน บ้านเรือนเป็นที่พัก อีกทางด้านหนึ่งที่บังกันแดดกันฝนกันลมเสื้อผ้าก็เป็นที่พักหนึ่งที่ปิดกั้นบางสิ่งบางอย่าง ใช่ไหมล่ะข้าง ร่างกายก็เป็นที่พักที่อาศัย อยู่ได้เพราะมันมีเวทนาด้วยอาหาร ร้อนก็อาบน้ำ ใช่ไหมล่ะหนาวก็หาอะไรที่มันเป็นความอบอุ่นให้มันนั่นแหละ ปวดขี้ก็ไปขี้ให้มันปวดเยี่ยวก็ไปเยี่ยวให้มันมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ อาศัยซึ่งกันและกัน แต่ ตัวฌานตัวญาณตัวสมาธินั้น มันกลับอยู่ที่จิตตรงนั้น แต่เวลามันเข้าฌานเข้าญาณมันก็ยังซักฟอกของมันออกมาภายนอกเหมือนกัน ดูร่างกายหน้าตามันก็ผ่องใสผิดปกติของมันมันจะไม่ได้เป็นแบบที่บอกว่าเฉพาะภายในนะ มันก็พลอยที่ออกมาสู่ภายนอกของมันเพราะมันเปล่งปลั่งด้วยกัน ก็เหมือนแสงสว่างเนี่ยมันมีแสงสว่างอยู่จุดเดียวเหมือนหลอดนีออนเนี่ยแต่ทำไมมันพุ่งไปหมดได้ ต้องเข้าใจตรงนั้นนะนี่คือความเป็นจริงของพระสัทธรรมนะ ถ้าปฏิบัติอย่างเดียวไม่มีปริยัติเลย ก็ไปไม่ได้นะ
ต้องปริยัติก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องคู่กันไป
คู่กันพร้อมกัน
ใช่เพราะมันอยู่ด้วยกันระหว่างศีลสมาธิปัญญาหรือเรียกว่าเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าบอกว่านี่สมถะนี่วิปัสสนาอย่าไปคิดมันจะอยู่ร่วมกันถ้าสมถะอย่างเดียวแล้วก็มาใช้วิปัสสนาไม่ได้หลวงปู่เจอมาแล้วเนี่ยหลวงปู่เจอกับหลวงปู่เองนะที่พูดให้ลูกฟังเนี่ย เออเราจะตั้งใจทำสมาธิวิปัสสนาไอ้สมถะให้จนถึงจุดนั้นแล้วเวลาสมาธิแน่นแล้วจึงจะ เดินทางด้านปัญญาหาครูหาบาต่อไปมันไม่เป็นอย่างนั้นมันไปด้วยกันนะ พอมันไปจุดนั้นมันก็จะพลิกแพลงของมันพลิกหน้า พลิกหลังพลิกหน้าพลิกสันมันจะพลิกของมันน่ะ มันจะเอาตัวเองตลอดรอดฝั่งในขณะนั้นมันจะเป็นปัญญาเกิดขึ้นตลอดตลอดตลอด ถ้าไม่มีปัญญาปัญญาไม่ไม่ได้มากนะ มันเป็นภาวนามยปัญญาเพียงความตายเป็นลมมันก็เป็นปัญญาแล้วเนี่ย เพียงอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นปัญญาแล้ว ไม่ต้องไปยกพระสูตรต่างๆนะไม่ต้องนั่นน่ะอันนั้นปัญญาพระพุทธเจ้าไม่ใช่ปัญญาเราอ่ะ พระพุทธเจ้าแสดงนี่แสดงแก่กี่คนล่ะใช่ไหมล่ะ ในแปดหมื่นสี่พันกันน่ะพราหมณ์เท่าไหร่ล่ะเทวดาเท่าไหร่ล่ะ ของเราเพียงคนเดียวเราจะไปยึดทำไมล่ะตอนนั้นน่ะ เราก็จะได้เออพระพุทธเจ้าตรัสอะไรที่บอกว่าที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์เดียวตรัสรู้ที่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นพระองค์ตรัสตรงนั้นเองน่ะ นั่นใช่ไหมล่ะและถอดถอนในวิชานี้ถอดถอนตรงตรงไหนล่ะตรงที่มันทุกข์นี่น่ะ นั่นแล้วจะเอาตัวไหนที่ตัวตัวต้นเหตุของมันก็คือตัวสมุทัย นั่นแหละ ทุกข์สมุทัยเอาอะไรเป็นตัวดับเอาตัวนิโรธ ตัวนิโรธตัวนี้นิโรธะตัวนี้เป็นเป็นตัวแบบไหนก็จะถามกัน คนเตไม่ออกหรอกเพราะนิโรธะตัวนี้จริงๆแล้วก็คือสตินั่นเอง นั่นแหละ นิโรธะก็คือสติ นั่นทุกข์สมุทัยนิโรธ มรรค สติมาจากไหนมาจากมรรคคือการเดินทาง จากไหนจากศีลสมาธิปัญญาไม่มันไม่มีอะไรมากนะ จะเป็นของเราแค่นี้พระเจ้าตรัสรู้พระองค์แค่นี้เองอ่ะไม่ต้องไปค้นมาทั้งพระไตรปิฎกโลกนั่นน่ะ อย่าไปบ้ากันนั่นน่ะเอาค้นเฉพาะเราดิเราจะตรัสรู้ตรงนี้เราเอาตรงนี้ก็คือพอจบอ่ะ
คนที่
ไอ้คนเรามันบ้ากันเฉยๆเลย
คนที่ใจตัวเองใช่ไหมคะหลวงปู่
ฮะ
คนที่ใจ
ใช่คนที่ใจตัวเองว่าทุกข์มันเกิดจากอะไร
ค่ะ
ทุกข์เกิดจากการปรุงการแต่งที่เรียกว่าเป็นสมุทัย อ่าแล้วอะไรเป็นตัวดับนั่นแหละเอาสติ อย่างอื่นไม่แทบไม่จำเป็นสติยิ่งมากยิ่งดี สติปัฏฐานสี่เป็นทางอันเอกอย่างไวเจ็ดวันอย่างช้าเจ็ดเดือน เห็นไหมล่ะ เอาอย่างช้าเจ็ดปี อย่างอย่างไวเจ็ดวัน อย่างกลางเจ็ดเดือนหรือเขาจะพูดตามภาษาธรรมว่าเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี แต่ไปค้นดูสิอย่างอย่างอย่างไวเจ็ดวันอย่างช้าเจ็ดปี นั่น หลวงพ่อเอาตัวนั้นที่ไปคารวะนั่น งั้นหลวงพ่อจะสามารถที่จะมีปัญญาหมุนไปเหรอ พอ พอที่เรากำลังตั้งสติตั้งสมาธิดุนดุนไปนี่มัน มันไม่ไป เพราะว่าตัวสมุทัยตัวปรุงแต่งมันแรงกว่า และแต่อุปนิสัย